สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะมาแล้วนะคะ เราออกบิณฑบาตเลยนะคะ อุ้ยม่วงนี้มันสุกแล้วต้นนี้
เออ
เหลืองแล้ว
ยัง
มันแดงแล้วเมื่อกี้นี้
มันแดงเฉย
กำลังเดินทางไปวัดพระเขาคงมองอยู่หลายวันแล้วเนาะ
ๆไม่เห็นมาสักทีเลย ตั้งแต่วันที่12เลย วันนี้21แล้ว แค่นั้น มาในบ้านน้ำแห้งเยอะเลยเด้อน่ะ ที่ละหาดตรงกลางน่ะ
โอ้ ที่ผักเขียวๆขึ้นน่ะเนาะ
น้ำแห้งเยอะ
นี่นะคะ
เขาหว่านข้าวแล้ว
ข้าวเต็มหมดเลย
หว่านข้าวแล้ว เดี๋ยวน้ำมาจะหว่านไม่ได้
มาแล้วถึงวัดแล้ว วัดห้วยบง
โอ้มาได้ก็ได้
ดอกกระแบงนี่ก็ทนเนาะ เมื่อ2-3 วันนี้ลมฟ้าลมฝนมา โอ้
ต้น
มันก็มีบานเรื่อยนะ อ่ะนี่นะ เช้ามาภาษาก็จะเอาศาสตร์นะเอามาปูตรงนี้นะสิ
ปูสาดปูสาด
ปูสาดตรงนี้เอาไว้ให้ ผู้เฒ่าผู้แก่นะ ศาลาสีนี่ก็ดีนะเอี่ยมดีนะมองดูเอี่ยมดีนะ
สีน้ำตาลเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นความเปื้อน
ใช่มันไม่ค่อยเห็น เปื้อนไง นี่นะคะก็จะปูเสื่อเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปทาง นู้นนะเอาเข้าไปเตรียมตรงนู้นนะคะ นะคะเดี๋ยวไปดูขั้นการ ต่อไปเลยนะคะ ไปที่ครัวเหมือนเดิม
ไม่ได้มาวัดหลายวันแล้วนะอีกทีตั้งแต่วัน
แล้วก็มาจัด สำรับนะคะกับข้าวสิ
ฝนตกอยู่
ตกอยู่
ตก
ตกตก
คือนะเนาะ
ว่า
ว่านี่ตกลงวันเลยบ่ตก
เมื่อวาน บ่ตกเมื่อวาน
กันเนาะ
ก็นอน นั่งนี่ถึง
วันนี้ของหวานเยอะเลยนะกับการ
พอซื้อกัน หม้อ
เราไปที่แตงโมแดงดีนะคะ
เออ
แตงโมแดงดีค่ะ ซื้อด้านอันค่า
อันละ5 บาทพอซื้อคนซื้อเนาะ
อันไหน
โอ้อัน5 บาทบ่ ที่ประเดี๋ยวนี้
ของ
หวาน
นี่5 บาท ซื้อมาแต่บางเยี่ยม
ทำอ่ะ
บ้าน
ที่โน่นที่นี่มันไม่ได้
บ่ได้แล้ว
ลงทุน200-300
เออ10 บาทแล้วอยู่บ้านเฮานี่ บ่ได้ไหน
ห้าบ่ได้
ซื้อเนาะ
มาสองเดี๋ยวดู เอาก้มไก่สี่โถ นี่ว่าบ่หลายโอ๊ยมันเหลือ กูบ่ได้ที่ใดของมันโลก
มาแล้วเราไม่ได้ปั้นแล้วนะวันนี้นะ เอาแม่นะ ยังได้ใส่นกทั้งกับ ป้า
ภาษาไทยไม่ใช่ ภาษาไทย
เขียนอะไร รั่วมันจะประมาณ
จ้าจ้าเดี๋ยวก่อนข้าวมันไป
บุญต่อบ่ ต่อแล้วแต่งมาเขา
ก็จะถึงหรือว่าลูกหลานเจ้าอยู่ไก่เจ้า เลยเอ็ดบุญ
บุญแล้วอีกสบาย เนี่ยว่ามันท่าเงินแล้วผมพยายามเลยนะครับ ก็คือบ่ลือเพราะว่า ลืออันไหนเพราะเข้าคือเก่าแล้วเนาะ เฮ็ดกระดูกอ้อคือเก่าแล้วเอาไปฆ่าเรื่องนี้อยู่นั่นเลย
เข้าห้องน้ำก็ได้
อุกรถกับเฮาหนังเฮาน่ะมัน เฮาอุกมันหนัง อันหนังมันเป็นสัก
นี่ชักโครกใช่
มันเป็นสักโคกแล้วเฮาลงอุกรถแต่ดอกกันอุกแล้วอุกรถ
มันแนวเกาะแนวห้อยบอกโอ้ย
บ่ มีเพลงเพล โลดมีเพลตัวเองกันดอก
โอ้ยโอ้ยเก่งโหชักโครกเขาใส่
เออ
เข้าลูกวัด
ที่อันนึงเอาชักโครกมันเฮาเฮาเงาเอาซื้อแล้วเถอะ เนี่ย หมู่มันแล้วหมู่นะเฮากัน
อันนี้คืออะไร ไปเรียนกันเลย
มันเป็นข้าวโพด
แม่ครูบาบ้านเราเลยเนาะ
มาแล้วมาแล้ว เฮียไปหลายมือ
ไม่เห็นหลายวัน
เฮียไปหลายมือแล้ว
วันนี้เห็นมาแต่เช้าจังเลย
ยากมันก็ยากเนาะแต่เฮาก็มียากก็บ่มากยากแล้ว
เราก็ไปเจอกันที่โรงเรียนหนูนะยาย
หยุดยาวเลย
อืม
งานโรงเรียน
ก็ยากละ
แม่แล้วนะ
กลับมา อืม
มาส่งอยู่ในมือเลยได้
เฮ้ยก็มอยลายเฮ้ยมอยลายเหมือนนี้
โอ้ย
เฮ้ย
มือเหรอเอายกเลย
มันไปฮ้อนอยู่จะเฮิรนงานศพเขาหันเลยเฮ้ยเหมยขนาด เลยมอยลาย
ยอดไปใส่หลายผู้ยอด ย่อมเป็นคอยละ นี่มันก็มองกว้างนี่ลา
ลูกกุญแจแต่ก็ยังไม่ได้ใช้กุญแจใส่อันนี้
เข้าลงแล้วก็ตอกสีโอโคอยู่น้ำหนำพูนมาละ
ข้าวที่ใส่
ฮะ
ลงฟักทองก็ใส่
ใส่เลยยังอร่อยเหมือนกันใส่โรด
ร่วมกับรถมันจะบ่นั้น
รวมมิตรเลย
มันไม่เป็นไรเออ
ไอ้นี่เขาไม่เรียกลมมินนะลมญาติ
จะดื่ม น้ำแข็งใส่กินกับข้าวหวาน ยายขาวยาเห็ดไปแล้ว เยอะกว่าข้าม
คือกันก็กินคือกันมันเหมยๆกับเขาซื้อมากกัน
เปล่า
เนี่ย แล้วจะเอา นั่งป่า
มันเยอะกว่าข้ามมันกิน เออ
มันเหมยมาแบบแห้งๆนะ เอาที่ถูกมาเป็นที่เดิม้
โอ เพิ่งเห็น
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยมันเสียให้
เอาไว้จะข้างใน นี่บ่ นี่
อื้อหือ
นี่เราไม่ได้ทำเขาเลยบอก
มื้ออื่นนี้เขาสิเอิ้นไอ้บุญ
มือมาได้มา
เออมื้ออื่นเนี่ยไม่ได้มากเลยกันจังหันเฮิน เอาไอ้บุญ
แล้วเนาะ
เอ็ดตัวใดก้อนเลย
เอ็ดตัวนี้ละ
แล้วเราพันหอม
ตายหลังนี่ละ
อ๋อเรียกวันนี้มันบอกคนละเม่เลย
คนละเมฆ
แล้วตัวโต้ช่วยนี่หว่าก็ได้ซะเลย
เมน ตายตาย เป็นเป้เป็นร้อยพี่น้องเอ้ย คือไปว่าบ่มีคน
ยิ้มเพื่อไปว่าเลย
ก็เลย เอ๊ะกินนี่เดี๋ยวนี้สามคน
มันมีคนแล้ว
ก็ใส่เอาเว้นตะก้อนบ่นี่ มันหลาย
บ้านแล้วเขาบอกแน่
นี่หยัง
แตงโม
เขาพารถให้มืดกันเชิญเขา มาสิอะไรสิเละพาเลย
พาบ่เฮ้ยเฮ้ยชุดพาเขา
พาเลยก็
ยามันเละเสื้ออันกระมังง่ายเนาะ
ไปทำออกสิ
ช่วยเฮแต่ว่าที่มันจะถามเล่นถามป้าอยู่ ป้าเล่นไปเพื่อ
แล้วบุญเขาบอก
ผมไม่ได้ออกไป
มีใครไม่ใช่บุญนี่ช่วยน้อยค่ะ
แล้วไปเรื่อย
หลายแต่ไม่ใช่น้อย
ช่วยกันเฮียอีกแล้วสิ
เออมาให้สอนสีหรือพระในโคย
บ่ได้บ่ทันได้เบิ่งอยู่อยู่ก็ได้ ของพระบ่ค่อยมีแล้วค่อยเก็บล่างมาไว้ตลอด คนละกุดเมนกุดหยังคนละคือ
ทีนี้พอลึกเล่าก็เอาไปมาเล่า
ก็ตายหาพักนี้เดี๋ยวที่มาได้หนีก็ตาย
ก็เส้นอยู่แล้ว
สีแล้วค่ะ
เส้นอยู่แล้ว
เนี่ยคู่เลยเขาก็ เอาไปเรื่อยเส้นนี้ขยะนะมันจะมีเป็นน้ำยาเส้นนี้มันจะมีด่างเป็นมี
โอ้ย จะเอาไปทอดเองนี่ค่ะมันโอเคลงได้
ที่ไหน
เออขยะ
คุณสีผักดองแรงแค่
อะไร
หอมห่วย
นี่นะคะป๊อก
ต้องใส่ดิ
มันเยอะเลยแหละอยู่เนาะ
เสื้อกินมาอุ้ยแล้วมือพระมัน
ลอตเตอรี่บอลอตเตอรี่บอมัน
เอา มานะมานะ
ใครอยู่
บ่ของเขาของเองมันเป็นโรยเดียวดอกอันนี้มันมีสองอันซึ่งเขาเอาเปลี่ยนเอา
ไข่ขัน
อันนี้แกะใช่ไหม
บอกเลย คุณไข่ชื่อ
เอามือ
เหยียบติดไปทั่ว อันนี้ของกับอันอาม่าว่านี่เขาอีอุ้ยนี่นะ
บอก
เขาเมียเมอร์เขาอีกุ้ม
โอ้ของเขาอีวาดอีกุ้มอีอันหน้าบ้านนี่นะ
อันนี้มันอะไร
ไอ้นั่น
โจ
ฟักทอง
โจ
ฟักทองนึ่งใส่กอย
อ๋อของหนึ่งกล่อง
ป้าเขาตายอยู่
เหยียบไปเหยียบมามันเปื้อนไปเบิด วัดไป น่าเจอว่าสิขาดอะไรนะ
เออ
ขาด
มาสูตรแห้งแล้ว
มาโซ่อยู่ร้านเขาอีเนาะ
เดี๋ยวว่า ที่คอยที่มอเตอร์ไซค์มาเอา ผู้หนักเขา น้องเมยวะ ก็ได้ทำไมกลับมาทำไมมาบ้าน เอามาส่งเขา หนูไม่รู้ ผู้แก่ค่ารถเลยยืน
ใจไม่ได้ให้คืน
หรือก็ซื้อ
เดี๋ยวก็
หม้อละหรือซื้อหม้อไว้
จะโทษอยู่ฮะ บอกกล้าโทษอย่างมันงงเงี้ย โหโทษโทษเอา
มื้อเละกังเฮ็ดจังอันมาเพศได้ข้าวปุ้นข้าวปาดจังมาเพศ เฮ้ยนี่เว้าก็ได้เอ็ดเพศแล้วค่อยเด้อว่าตอนเทงแบบ ข้าวปุ้นข้าวปาดได้เพลือเพลือกะว่า ค่อยว่าในนี้
นี่นะคะเราก็เตรียมสำรับกับข้าวเอาไว้ให้ พระนะคะอีกทีก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ
เอาก็ไม่ให้ได้เพื่อเอ็ดคือเขา
คนเลย
อืม
โอ้ยไปไม่ได้
มาโหเด็กมาโหเด็กไปเล้าเลย
กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ